ครับก็มาเดี๋ยววันนี้มารีวิว กล้องติดรถยนต์นะครับ VIOFO A129 Plus Duo 2 Channel นะครับ 2 Channel ก็คือกล้องหน้ากล้องหลังนะครับบันทึกพร้อมกัน เดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่ามา ชึบ โอเคครับมา ภาพแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็มี ห่อ bubble มาให้ด้วยนะครับ นี่เลยห่อ bubble มาให้อย่างดี โอเค กลับหัวหน่อย ชึบ เดี๋ยวลองออกมาเลยเนาะ ก็ทิ้งไป ห่อมาให้อย่างดีนะครับมี bubble ด้วยเนาะ กันกระแทกนะครับแต่ก็อาจจะไม่ทั่วเท่าไหร่แต่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งได้ โอ้ อันนี้ทางร้านแถมมาให้นะครับจะเป็น ตัวติดกระจกนะครับเพื่อเป็นฟิล์มสุญญากาศนะครับ ติดไปเนี่ยจะทำให้ฟิล์มเก่าเราเนี่ยเราไม่ลอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สแกนรับประกันนะครับ QR code นี่ ดูตัวนี้ดีกว่า ขออนุญาต ชวาบ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น VIOFO นะฮะ Hardware Kit HK3 Hardware นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสายต่อตรง เข้ากับกล่องฟิวส์ของรถยนต์นะครับเพื่อ ให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถบันทึกได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือสามารถบันทึกได้ตอนจอดแม้ว่าเราจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ว่างั้นเถอะ เนาะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึง นี่ โอเคครับ ก็ตัวนี้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บนี่ก็ ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากนะนี่จะเป็น ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องกันดีกว่า ครับ ว่าตัวกล้องนี่พระเอกของเรานะครับ VIOFO A129 Plus Duo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดของปี 2020 นะครับ ออกมาประมาณ ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวอัปเกรดนะครับ Quad HD มา สามารถบันทึกกล้องหน้าความละเอียด 2K ได้พร้อมกล้องหลังมัน80 ได้ ใช้ Sony Sensor ครับ Starvis รองรับการบันทึกแสงกลางคืน สว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีแอปให้ด้วย โหลดแอปเพื่อต่อ Wi-Fi ไม่ต้อง ถอดเมมมาเข้าคอมเพื่อเอาคลิปให้ยุ่งยากนะครับ นี่มา ออกแบบสวยงามนะครับ ราคาตัวนี้ก็ 4,690 บาทนะครับ โอเค Dashcam Wi-Fi มาเดี๋ยวแกะกล่องเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มาก่อนเนาะ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นสเปคนะครับ สเปคด้านหลังเดี๋ยวดูสเปคกันก่อนดีกว่า นะครับคร่าวๆ ก็ 2K นะครับ Quad HD ผลเป็น10เห็นไหมสามารถอัดได้พร้อมกันเลย นี่จะเป็น กล้องหน้าเนี่ยจะใช้ Sony Starvis ความละเอียดประมาณ 5 ล้านนะครับ 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังเนี่ยประมาณ 2 ล้านพิกเซลนะฮะ f 1.6 ความกว้างของรูรับแสงนะครับ อยู่ที่ 1.6 ค่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะ ก็ ทำให้บันทึกแสงในช่วงกลางคืนได้ชัดเจนนะครับ นี่ก็จะเป็นความกว้างของเลนส์หน้าครับ ความกว้างของมุม วายนะครับ เป็น 140 องศานะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะเป็น 160 นะครับ ตัวหน้าจอของกล้องตัวนี้นะครับ จะมีขนาด 2 นิ้วนะครับ HD LCD นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมี Wi-Fi รองรับ 2.4 กับ 5 GHz นะครับ ส่วนโทรศัพท์ใครที่รองรับ 5 GHz เนี่ยจะดีมากเลย ทำให้เราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดคลิปจากกล้องโดยตรงโดยที่ ความรวดเร็วครับ เพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่เนาะด้วยความที่มันเป็น 2K Quad HD นะครับ นี่จะเป็น G sensor คือรองรับแรงกระแทก แล้วก็ motion detection ก็หมายถึงว่าอะไรเคลื่อนผ่านรถหน้าเราเนี่ย มันก็จะบันทึกมาตลอดนะครับ Parking Mode รองรับนะครับ Quick Release ก็คือเมาส์คือ สามารถถอดได้เลยนะฮะ ถอดกล้องจาก ถอดกล้องจากตัวที่ตัวกระจกโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปถอดสายให้วุ่นวายนะครับ GPS Logger คือ บันทึกความเร็วลงไปในคลิปนะครับ บันทึกความเร็วกับ latitude longitude นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมก็ไม่มีอะไร นะครับมาสเปคคร่าวๆก็ข้าง ตรงนี้ก็คล้ายกันนะครับ ก็ สเปคก็คล้ายกันที่เมื่อกี้เลยเนาะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็อินแกะกล่องต่อนะครับ แน่นนิดนึง ชึบโอเค มา นี่เลย สวยงามนะครับ ดูดีมีราคาสมราคามากครับ ราคาแค่ 4,600 เท่านั้นเอง VIOFO ดูด้านในต่อ โอ้ต้องอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม ชวาบ ครับ ด้านในก็สวยงามนะครับ นี่ มี ซองกันกระแทกมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เลย เนาะ เดี๋ยวกล้องออกมาก่อนแล้วเราดู ข้างในนะครับว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะ ปั๊บเปิดมาก็จะเป็นนี่เลย คู่มือนะครับ แล้วก็มีฟิล์มกันรอย อีกตัวหนึ่งเนาะ สติ๊กเกอร์ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม นี่ชุบ นี่จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรนอกกล่องถ้าใครอยากจะอ่านก็อ่านไป เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่มีภาษาไทยนะครับ นี่จะเป็นบอกอุปกรณ์คร่าวๆเนาะ อะไรพวกเนี้ย ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ สวยงามนะครับไป มีอะไรต่อมาดูกัน ชึบ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นพวก สายไฟอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเทปสำหรับติดกล้องนะครับ ติดกล้องเนาะ นี่มีคลิปเก็บสายแถมมาให้ด้วยนี่นะ ครบชุดเลยอุปกรณ์นะครับ คลิปเก็บสายไฟนะตัวนี้ นี่ก็จะเป็น สายไฟนะครับ เสียบกับช่องจุดบุหรี่เนาะ มา อันนี้ นี่ก็จะเป็นสาย USB สั้นนี่คือเอาไว้สำหรับ ต่อกล้องเข้ากับคอมนะครับ ตัวนี้ เอาไว้เอากล้องเสียบเข้าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมตั้งโต๊ะอะไรก็ว่าไป ตรงนี้จะเป็นสายกล้องหลังนะครับ ความยาวเนี่ยให้มาที่ 6 เมตรเลยนะครับ ใครที่จะไปต่อรถกระบะรถตู้อะไรเนี่ยสบายนะครับ ตัวนี้ เหลือนะครับ 6 เมตรไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะสั้นไปนะครับ ต่อไปคืออะไร ตัวนี้เป็น card reader นะครับ card reader adapter เราก็ใส่เมมเข้าไปตรงนี้เนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็เอาไปใส่คอม นี่เสร็จแล้วเราก็ไปใส่คอม เนี่ยปุ๊บเห็นไหมเขาแถมคล้ายๆ card reader นะครับ แต่คือแทบจะไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็ต่อ Wi-Fi โหลด คลิปจากตัวกล้องในโดยตรงในที่มือถือเลยนะครับ นี่คือลายนี้ก็จะเป็นทิมรีมูฟ ก็คือเอาไว้งัดแงะสายไฟเก็บสายไฟเนี่ยครับ งัดคอนโซลเพื่อเราจะเก็บสายไฟให้สวยงามนะฮะ ไม่ต้องไปเอาเล็บมือไปจกให้มันวุ่นวายนะครับ แล้วเล็บก็จะเสียด้วยนะครับ ในกล่องก็หมดละประมาณนี้ คร่าวๆเพียบเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ทำอะไรกันต่อก็ ตัวนี้ผมจะขอไม่แกะละกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ มันก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ อาจจะไม่ เหมาะกับคนบางคนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ แต่ผมค่อยว่าทีนะตัวนี้ ต่อไปเรามาดูกล้องกันดีกว่าตัวพระเอกเรา นะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องตรงนี้กันเลยนะครับ ทันทาน VIOFO สวยงามนะครับ อันนี้ GPS module นะครับ ตัวนี้จะฝังมากับ ตัวกล้องเลยนะครับเห็นไหม ถ่ายภาพสักหน่อยสวยงาม ด้านข้างก็ตัวนี้ใส่เมมนะครับ นี่จะเป็นกล้องหน้านี้จะมีเลนส์ มี แผ่นฟิล์มแปะเลนด้วยนะครับ ก็ก่อนจะตั้งก็อย่าลืมแกะฝาเลนออกนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับ นี่เป็นด้านข้างเนาะ โอเค ที่ถ่ายไปยังวะ ลืมละ เอาถ่ายไป ตัวนี้ก็จะมีอยู่5ปุ่มนะครับนี่ 1 2 3 4 5 อันนี้จะเป็นปุ่มเมนูอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวรีวิวการใช้งานเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นก่อนเนาะ โอเคครับผม ส่วนตัว power นี่จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นเล็กๆนี่ไหมปุ๊บเสียบเข้าไป นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องหลังกันต่อเลย นะครับ กล้องหลังตัวนี้ ชวาบ1 2 3มาแล้วครับ ก็กล้องหลังนะครับนี่ เบาหวิวนะครับ ไม่หนักนะฮะ มีขนาดเบา ประมาณนี้นะครับ กล้องหลังก็หน้าตาประมาณนี้ นะ ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือ ในตัวกล้องเนี่ยมันจะมี processor ของตัวเองนะครับ หมายถึงอะไรก็คือหมายถึง มันมีตัวประมวลผลในตัวมันเองเนี่ยทำให้เวลาพอมันบันทึกปุ๊บแล้วมันจะ บีบอัดไฟล์แล้วก็เข้า ลงเมมโดยตรงเลยครับ โดยที่ไม่เป็นหนักภาระกับกล้องหน้านะครับทำให้กล้องหน้าเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักเกินไป นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ใส่นี่ก่อนนะครับผม ต่อไปนี้เรามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอไม่รีวิวนะครับ ก็ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมเนาะ เราก็จะรีวิวตัวกล้องหลักๆนะครับ โอเคครับ ก็ ขอ อะไรดี ไหนๆผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมรีวิวดีกว่า ก็เนาะ จะได้แบบเคลียร์ไปเลย มา ขอรีวิวตัวนี้หน่อยนะครับ มาเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับ นี้มีอะไรบ้างนะครับก่อนในกล่องก็ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือให้ด้วย นี่ก็จะเป็นตัวกล่อง ดู ข้างในไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้กันนะครับ ชอบการห่อเขาดี เอาห่อให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับชอบมาก มาแล้วไป นี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในชุดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับที่เราจะต่อเข้าพวกกล่องฟิวส์นะครับ เนี่ยกล่องฟิวส์เนาะ อันนี้เราก็ต้องมีความรู้ทางด้านช่างนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิน ยากเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายหนึ่งไปต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น กล่อง control นะครับ ไฟนะครับ ก็เราสามารถปรับตั้งได้นะครับ ว่าเราจะให้กล้องมันหยุดทำงานที่เท่าไหร่นะครับ ก็หมายความว่าถ้าไฟของแบตเตอรี่เนี่ย แรงดันไฟเนี่ยมันต่ำกว่า 12.4 ต่ำกว่า 12.2 ต่ำกว่า 12 หรือต่ำกว่า 11.8 เนี่ยให้หยุดการทำงานนะครับ ก็ค่ามาตรฐานที่ทางร้านเขาแนะนำมาเนี่ยจะเป็นที่ 12 เท่านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ 12 นี้ เพื่อป้องกันรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่จะยุ่งวุ่นวายเนาะ เพราะว่ากล้องมันบันทึก 24 ชั่วโมงครับ ก็จะทำให้ มันจะกินไฟไปเรื่อยเนาะ ถ้าคนที่ ไม่ได้ขับรถทุกวันนี้ผมไม่แนะนำให้ ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวแบตจะหมด แต่ว่ามันก็มีตัวนี้ตัดอยู่แหละ แต่ก็เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ เก็บเข้ากล่อง เมื่อกี้ผมก็ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ลืมตัวอะแดปเตอร์ต้องขอโทษด้วย ลืมตัวอะแดปเตอร์ของกล้องหลักนะครับ เมื่อกี้รีบ รีวิวข้ามไปหน่อย เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่เสียบเข้าช่องจุดบุหรี่นะครับ ก็จะไม่ได้ใช้เหมือนถ่ายทั่วไปนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แรงดันไฟ 5 โวลต์ 3.1 แอมป์นะครับ มี car charger ตัวนี้ก็ใส่ความยาวนี้นะครับ เข้าเสียบเข้ากล้องหน้ากล้องหลัง นะครับ โอเคครับ ก็นี้เป็นตัว USB นะครับ แล้วก็เสียบเข้านี่ โดยตรงเนาะ โอเคครับ ก็ขอ อุปกรณ์ก็หมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับ ผมก็ขอจบการแกะกล่องเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนของการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันรอบหลังนะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งก่อน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ